บ้านพักที่เมลเบิร์นออสเตรเลียแพงมากด้วยแต่
เนี่ยที่เราเช่าอยู่เนี่ย 23,000 บาทต่อเดือน
บ้านอย่างแพงแพงแพ่งมาก
ใช สัตว์ตัวเล็กๆอ่ะวิ่งจนตู้เย็นก็คือมีศพเว้ยก็คือมีศพเว้ย
ฮะศพ เรามาถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในห้องของพวกเรากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่องไปลูก
อันนี้ Channel นี่มาพบกับลาออกมาออส EP 4
มาออส EP วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา home tour กันที่ห้องที่เราอยู่กันที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียกันค่ะ
Yep
ก็อยู่ห้องเนี้ยมาร่วมประมาณเกือบ8 เดือนแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยผูกพันไหม
ก็ผูกพันประมาณนึงเลยนะ
<laughs>
แต่เกริ่นก่อนว่าก่อนที่เราจะมาอยู่ห้องเนี้ยเราเคยไปอยู่โฮสเทลมาก่อน10 วันนะคะ ที่ชื่อว่าอะไรนะ
Finder Backpacker
นั่นแหละ เราจะขึ้นลิงก์ขึ้นอะไรให้นะคะเผื่อคนที่แบบว่าอยากหาโฮสเทลอยู่ก่อนก็ไปอยู่ตรงนั้นได้
ใช่ คือเราไปอยู่โฮสเทลตรงนั้นก่อนเพราะว่าระหว่างเรารอห้อง
ห้องยังคนยังไม่ออกไป
ยังไงเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป home tour กันก่อนว่าในห้องของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่
มันอยู่ตรงไหน มันแบบใกล้แบบแหล่งความเจริญขนาดไหน
ขนาดไหน แล้วก็ในห้องของเรามันมี facility อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
โย่
ตอนนี้เราอยู่ที่เมลเบิร์นเซ็นเตอร์นะคะ อันนี้คือเป็นห้างที่อยู่ใจกลาง CBD นะคะ ซึ่งมันใกล้บ้านพวกเรามาก
ไกลมาก เราสามารถแบบเดินมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ เดินใกล้มากเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ
ข้างล่างอ่ะมันเป็นรถไฟสถานีเมลเบิร์นเซ็นเตอร์
เป็น ข้างล่างก็จะมีร้านอาหารหลายๆร้าน
มีโคเปอร์มาร์เก็ตนี่ฮะคอตตอนออน
ก็มีธนาคารคอมมอนเวลท์
เรามาเปิดธนาคารตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟใต้ดินโคสาขาเซ็นทรัลอันนี้ปิดเที่ยงคืนไปลัดล็อกกลับบ้านลัดล็อกกลับบ้านวาย <laughs> โอ้ย ไปเดินขึ้นบาปให้คนอื่นดูอีก บ้านแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น tram ตรงเมลเบิร์นเซ็นเตอร์เรียกว่าใจกลางเมืองมาก คือจุดสังเกตของทางเข้าบ้านเราเนี่ย มันจะมีเปปเปอร์ลันช์อยู่หน้าถนนซอยบ้านเรา
ตรงนี้ข้อดีของมันก็คือมันมีร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ต
เอเชีย
อยู่ใกล้ๆอยู่ 2-3 ที่เลยนะ
เรียกว่าตรงนี้เป็นแหล่งของชุมชนชาวเอเชียเลยแหละ คือตึกเราคนไทยก็อยู่เยอะมากเนาะแบบว่าบางทีขึ้นลิฟต์ไปก็แบบเจอภาษาไทยเจอไปหมดถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นซอกบ้านเรา คือจริงๆตึกมันมีสองฟากเราอยู่ตึกฟากนี้แต่ตึกฟากนี้เราไว้จอดจักรยานได้เมลเบิร์นสตาร์เข้าไปเลย
เนี่ย เมลเบิร์นสตาร์ ที่เรามาถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในห้องของพวกเรากันเลยดีกว่า นี่เข้ามา เก็บรองเท้าก่อน ตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนซักของเรานะคะ แต่ว่าห้องเราอ่ะจะไม่มีเครื่องอบ แต่ตรงนี้เป็นห้องน้ำของน้อง roommate นะคะ แต่เราก็คงไม่ถ่ายเพราะว่าเป็นของส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นที่เราใช้ร่วมกันนะเป็นห้องก็เป็นห้องหนึ่งที่แบบว่าเอาไว้เก็บของอาหารของพวกเรานะคะ แบ่งเป็นชั้นละคนเนาะ เครื่องดูดฝุ่นจะมีไม้กวาดมีอะไรแบบนี้นะคะ เตาแก๊สนะคะ แล้วก็มีเตาอบ oven ที่อยู่ข้างล่างแต่อุปกรณ์ครัวอันเนี้ยเจ้าของห้องอ่ะเขามีให้เราอ่ะครบเลยนะ แล้วก็จะมีหม้อทอด ต้มน้ำอันนี้เป็นตู้เก็บของนะคะ เอง อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์มีหม้อหุงข้าว มีกระทะ มีเครื่องอบแซนด์วิช เครื่องปิ้งขนมปัง ว่าไมโครเวฟซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เก็บจานแล้วก็จะเป็นชั้นเครื่องปรุงของเรานะคะ ทุกครั้งที่เราทำอาหารเสร็จอะเราจะเคลียร์เตา เคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเราทำห้องสะอาดอ่ะ มันจะน่าอยู่
จุดตรงนี้ก็เป็น living room ที่เนี่ยดีอย่าง
ไม่มีคนเช่า living room
ใช่
ก็ส่วนตัวกว่าโต๊ะกินข้าวของพวกเรานะคะ
private เนอะ
มีแอร์
แอร์ตรงนี้ก็ห้องนั่งเล่น
ทีวีที่ดู Netflix ดูอะไรได้อะค่ะ ด้วยความที่มันไม่มีเครื่องอบแห้งเนาะเราก็เลยจะต้องแบบว่าตากผ้าอยู่ตรงจุดนู้นนะคะ ก็คือห้องเราอาจจะมี2ห้อง ห้องตรงนั้นเป็นห้องของน้อง roommate นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องของเราเป็นห้อง master นะ
รกนิดนึงนะเพื่อนๆ
อันนี้คือเราไม่ได้แบบอันนี้ห้อง real ๆของเรานะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะ เนี่ยแหละมันก็จะเป็นห้องน้ำในตัว
ใช่ เตียงก็ได้เตียง double มา คือนอนคนเดียวสบายนะ
แต่ถ้านอนสองคนอ่ะมันจะมีการเกยกันนิดนึงอ่ะจะมีโต๊ะหัวเตียงให้โต๊ะเรียนหนังสือที่เนี่ยไม่มีทีวีข้างในห้องให้นะเราหามาเองนะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
มีพัดลม
มีฮีเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันดีกว่าว่าเรามาอยู่ห้องนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างเพื่อนๆน่าอยู่ไหม
อย่างที่เราก็นั่งอัดอยู่เตียงเนี่ยแหละ การที่เราจะเช่าห้องในเมลเบิร์นในออสเตรเลียเนี่ย คือการเช่าห้องแบบพวกเราก็คือเช่าห้องต่อจากคนไทยหรืออีกแบบหนึ่งก็คือการไปสายห้องเองนะคะ
เย็บ
การสายห้องเองก็คือการที่เราเช่าโดยตรงกับผู้ที่เปิดเช่าที่เป็นเจ้าของห้องที่ประเทศนี้นะคะ
เย็บ ก็คือจากชาวออสซี่โดยตรงหรือจากเอเจนต์
ซึ่งอย่างที่บอกคือการสายห้องเองอะ
การแข่งขันมันสูงแล้วก็ยากกว่า
ใช่ ก็อาจจะต้องมี statement ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช
คนที่แบบวีซ่ายาวแล้วก็มีรายได้ที่ดี มี statement ที่สูงอ่ะ
อืม
มันก็จะทำให้สายห้องได้ง่ายขึ้น
คนที่อยู่ที่นี่มานานๆอ่ะเขาก็อยากจะสายห้องเองเพราะว่ามันถูกกว่ายังไงล่ะ
อยู่นานๆมันก็คุ้มค่ากว่าเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้มากอะแต่ว่า
อืม เย็บขอไม่พูดถึง
เราอะเช่าห้องต่อจากคนไทย ตอนเนี้ยคนก็บินเข้ามาที่เมลเบิร์นหรือออสเตรเลียที่เนี่ยคือค่อนข้างเยอะ
เยอะขึ้นมาก
ก็เลยทำให้ค่าห้องอะพุ่งขึ้นสูงมา จากตอนแรกๆอะเราก่อนมา มันจะประมาณ100กว่า เราบินมามันก็200ต้นๆ แล้วตอนเนี้ยมันก็พุ่งไปแบบ250มันก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆอะก็ต้องเช็คราคากันในช่วงสถานการณ์นั้นให้ดีๆนะคะทุกคน มาพูดกันก่อนว่าเราหาห้องได้ยังไงนะคะ คือเราหาห้องจากพวกเพจ Facebook ต่างๆ เดี๋ยวเราจะแปะให้ทุกคนนะคะ ว่าหาได้ที่ไหนบ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะมาหาใน Facebook อะเราหาหลายที่มากเลยทุกคนติดต่อกับเอเจนต์ที่เป็นคนจีนคนอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะเร่งเราให้วางเงินมัดจำอย่างก็กลัวโดนโกงอ่ะมันเงินมันก็เยอะอะเนาะเราก็ไม่กล้าเว้ยกับชาวต่างชาติคนนั้นอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ อืม ก็เลยได้ข้อสรุปว่าคนไทยนะคุยง่ายสุด
จริงในสำหรับพวกเราอะนะพูดถึงราคากันดีกว่าช่วง
ตอนแรกอะจินตนาการไว้เว้ยคือดูคลิป YouTube หลายคลิปมากว่าเออเนี่ยเราหาห้องได้ไม่เกิน150ต่อหัวแล้วพอปรากฏหาจริงอะก็คือมีราคาตั้งแต่ณตอนนั้นนะสตาร์ตตั้งแต่190ซึ่ง 190ที่เราเคยเจอมันเป็น3ห้องนอนแล้วไม่มีห้องนั่งเล่นนะทั้งหมดอะ3ห้องนอนอะใช้ชีวิตกันอยู่5คนแล้วก็ห้องน้ำห้องเดียวเฮ้ยแต่ราคามันถูกที่สุดณตอนนั้นแล้วเว้ยจาก 150 ที่เราคิดไว้นะกระโดดมา190เรายังเฮ้ยราคาดีว่ะ
อืม มันดีอ่ะ เออ ราคาดี อืม คือเราหนักใจมากสมมติถ้าเราอยู่ว่า5คนแล้วมีห้องน้ำ1ห้องอะแล้วถ้าเกิดตอนนั้นเราบังเอิญปวด
เออ อึช
พร้อมกันเราฉันจะไปอยู่ที่ไหน
เออหรือจะไปอึชที่โรงเรียนวะเรื่องอาบน้ำไม่ได้ซีเรียสนะเพราะที่นี่หนาวไม่ค่อยอาบน้ำสักพักหนึ่งเรามาเจอห้องนี้เอ้ยมีห้อง
ไม่ใช่โว้ย
master ว่างเออห้องน้ำในตัวแต่ราคา230รวมบิลนะรวมบิลก็คือรวมทั้งค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟ
อืม ตอนนั้นก็ตกใจเว้ยว่าเฮ้ยทำไมราคามันพุ่งจากที่เราหาข้อมูลมาเยอะขนาดนั้นในตอนนั้นน่ะนะมันก็ถือว่าราคาสูงในช่วงต้นปีที่แล้วเราก็มานั่งชั่งใจฉันจะใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่น
เออ เรา อืม อืม
หรือว่าฉันอยากได้ห้องน้ำในตัวดีนะ
ใช่คิดไปคิดมาอีห้องแชร์5คนอ่ะแม่งเต็มไปแล้ว
ที่นี่ห้องมันไปไวมากคือมันต้องวางมัดจำแบบรวดเร็วมาก
คิดนานไหมอี190อ่ะ
ไม่ถึงอ่ะ2 วันไม่เกินเนี้ย
เออปิวแล้วก็เลยไม่มีตัวเลือกแล้วไง
ก็คือห้องนี้
ก็ดีตรงที่ว่าเฮ้ยเราใช้ห้องน้ำสองคนไม่ต้องปวดใจว่าใครจะทำความสะอาดห้องน้
อีกอย่างหนึ่งอะที่อยากจะบอกคือห้องมันเต็มเร็วมากทุกคนเราไปถามอะว่าเราสนใจใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกเฮ้ยห้องว่างอยู่เนี่ยวางมัดจำได้เลยนะนี่ก็คิดถ้าฉันวางมัดจำไปฉันจะโดนโกงไหม
ำ คือรวมๆกันมัน
ก็หลายหมื่นอะ
เออเออเออ
มันก็ต้องคิดนิดนึงอะมันเป็นเงินก้อนใหญ่อะเพราะมันไม่มีสัญญาอะไรเลยช่วงแรกๆแบบเรายังไม่ชินกับกฎที่นี่อะนะพอแค่คิดทักเข้าไปอีกรอบนึงเต็มโอ้ยมันไปไวมากเลยช่วงนั้นเราหาห้องอะใช้เวลาประมาณแบบครึ่งเดือน
มันหลายหมื่นอ่ะอืม เออ ใช่ เราได้ห้องอ่ะใกล้ๆก่อนบินประมาณแบบสัก2 อาทิตย์ได้ไหมก่อนบินนะคือกลัวว่าแบบ
ใช่ก่อน
<laughs> บินมาแล้วไม่มีที่ซุกหัวนอนนอกจากจะคนเยอะแล้วใช่ปะเออเขายังมีกั้นให้นอน living ได้ด้วยเออเขาก็เอาม่านมากั้นเว้ยแล้วก็ปล่อย ประมาณ180อย่างนี้แล้วอ่ะ
ในตอนนั้นน่ะนะตอนนี้เราไม่รู้เท่าไหร่แหละพูดถึงค่าห้องอะอย่างที่บอกก็คือมันมีค่าบอสค่ามัดจำต้องเตรียมเงิน1ก้อนเพื่อที่จะมาลงมัดจำบางห้องมันก็จะมีค่ามัดจำกุญแจอีกก็ต้องศึกษาดีๆนะว่าเราจะต้องมีเงินในการตั้งต้นเท่าไหร่เนาะ
เออเออ อืม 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 ใช่ อืม แล้วก็ที่นี่เขาคิดค่าห้องเป็นราย week ของเราคือ230ต่อ week
ก็แต่ละห้องกฎไม่เหมือนกันอย่างห้องของเพื่อนเราเขาจ่ายเดือนละครั้ง
อ่ะมาพูดถึงความสะดวกก่อนกับความไม่สะดวกไม่ใช่ของห้องนี้นะขององค์รวมสำหรับคนที่แบบจะมาอยู่เมลเบิร์น
เป็นสิ่งที่เราว่า list เอาไว้เป็นไอเดียให้ทุกคนเวลาเลือกห้องสักห้องหนึ่งอ่ะเราต้องคิดถึงอะไรบ้างในไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองอ่ะเนาะสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสะดวกอย่างเช่น
อืม อืมอืมอืม อืม
location เราหา location ที่มันติด free tram zone มันจะทำให้การเดินทางมันง่ายมากไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเรียนไปทำงานไปช้อปปิ้งซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน
อื
มันก็ง่าย
ก็คือเราจะใช้ tram ฟรีหมดเลย
ใช่ ก็อยู่ใน CBD อะมันก็จะมี tram ฟรี เราก็จะพยายามเลือกที่จะ อยู่ใกล้ tram ที่ฟรีอะเนาะ
Yeah ซึ่งราคาห้องมันก็อาจสูงกว่าโซนอื่นเราก็ต้องหักลบกันนะบางทีแบบคนที่อยู่นอก free tram zone ก็เขาก็เอาเงินอะมาจ่ายค่าเดินทาง
ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะแบบเอ้ยเราชอบอยู่นอกเมืองว่ะ feel ดีกว่า
ใช่ อืม
อาจจะยอมแบบค่าเดินทางนิดนึง แต่ค่าห้องก็ถูกลง
อ่าถูก
เออมันก็แล้วแต่ต้องคำนวณอีกทีนึงอะเนาะ
อืม
ส่วนตัวเบรู้ว่าอยากได้ห้องที่มีหน้าต่างเยอะๆคือมันสามารถระบายอากาศได้
อืม อืม
เวลาที่ห้องร้อนกลิ่นไม่พึงประสงค์บางห้องอะนะ
บางห้องอะนะ
คือเขาไม่มีหน้าต่างกัน
มันก็จะมีความอบหน่อยส่วนใหญ่นะไม่มีแอร์ในห้องเพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดอากาศมันเปลี่ยนแปลงเช่นอากาศร้อนห้องมันจะอบมากเลยนะเพราะมันไม่มีที่ระบายถูกไหม
ใช่ อาจจะต้องสังเกตว่าในห้องของว่ามีพัดลมไหม มีฮีเตอร์ไหม มีแอร์ไหม ต้องดูไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม ถ้าเกิดอากาศร้อนมากๆเราใช้วิธีเปิดห้องนะเว้ยเปิดแอร์ใน living room อ่ะแล้วก็ไล่ลมเอาพัดลมจ่อไล่ลมมาไล่ลมมา
ใช่ เพราะว่ามันมีแอร์เฉพาะห้อง living room ห้องเดียวอะเนาะที่นี่เนาะตึกนี้
อืม โอเค
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคีย์การ์ดอะว่าเขาให้เรากี่ชุด
เออ
มันจะมีแบบว่าอ่ะให้สองคนให้คนละชุดก็มีแต่ก็ต้องมีเงินบอกค่ากุญแจ
อืม
แต่สำหรับห้องพวกเราอะมีแค่สองคนต่อหนึ่งชุด
roommate คู่หนึ่งได้หนึ่งกุญแจ
แล้วก็ผลัดกันใช้
เราคู่หนึ่งได้หนึ่งกุญแจเออ
ใครกลับบ้านก่อนอาจจะต้องวางเวรกันนิดนึงใช่ อาจจะต้องดูว่า
อืม
ที่ห้องเขาให้กุญแจแบบไหนกันนะคะ
อืมอืมอืม
ห้องเราก็ต้องสังเกตว่าห้องของเราอ่ะมันเป็นเตียงแบบไหน มันจะมีเตียง
อืม
king size queen size เตียง double เตียงเดี่ยว
สารภาพว่าไม่
ไม่รู้มาก่อนว่ามันขนาดมันยังไง
แต่เขาก็บอกมาเตียง double แต่เราไม่รู้เว้ยว่าเตียง double อ่ะคือยังไงเออแต่เห็นรูปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยพอมานอนจริงก็ไม่ได้ใหญ่มากจริงแคบชิบหาย
ว่า double คืออะไร จินตนาการนิดนึงนะคือ queen size อ่ะ
อืม อืม
เราว่ามันกำลังดีสำหรับสองคน double มันก็จะเล็กลงมากว่า queen size
ใช่ ใช่ สำหรับคนตัวใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยก็คือตีกันนิดนึงว่าแบบอุ๊ยอย่ามาเส้นนี้นะเว้ย
พวกเรามาเป็นคู่แฟนกันถูกปะเรานอนกันเกยอย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีมันแบบ มันแคบอะ
เออ
มันพลิกตัวยากนิดนึงอะทุกคน
ใช่นอนกับคนไม่รู้จักนี่ก็แบบคงสงสัยคงนอนเกรงน่าดูอ่ะ
อาจจะต้องตกลงกันก่อนนิดนึงว่าจะยังไง
เออแต่ว่าแบบบางห้องอ่ะเขาก็เป็นแบบแยกเลยนะเป็นเตียงเดี่ยวแยกอืม
เป็นเตียงเดี่ยว ก็ต้องสังเกตว่าห้องของเราอ่ะมันมีเครื่องซักผ้าแล้วมีเครื่องอบผ้าหรือเปล่า อย่างห้องเราไม่มีเครื่องอบผ้า
อืม อืม
เราก็ต้องเอาผ้าไปตากตรงระเบียง
ส่วนใหญ่อะเมืองฝรั่งอะเขาต้องมีเครื่องอบผ้าเว้ย
เขาบอกว่าเจ้าของห้องไม่ให้ใส่
คือมันก็เหนื่อยหน่อยตรงที่ว่าอะเราซักผ้าเราก็ต้องไปตากอีกแล้วอากาศที่เมลเบิร์นอะบางทีฝนตกบางทีหนาวคือผ้าเย็นเจี๊ยบเลยนะจับดูเราก็ไม่รู้ว่าแห้งหรือไม่แห้งไง
ผ้ามันชื้นว่ะ
ชื้นว่ะแห้งยังวะ
ตอนแรกก็งงๆแบบไม่ค่อยชินเนาะ
เออ เออตอนนี้พอรู้แล้วว่าแบบเนี้ยเย็นเจี๊ยบเนี่ยแห้ง
การหาห้องอะทุกคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยคือห้องนึงอะมันจะอยู่สองคนใช่ไหม
อืม
เราอะมาเป็นคู่แฟนงั้นเราก็หากันเป็นแพ็คคู่ แต่บางคนอะมาคนเดียว
ใช่
มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะลำบากหรือหาห้องยากขนาดนั้นแต่ว่านิดนึงเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมผู้ชายถึงหาห้องยากกว่าผู้หญิง
จริง
สำหรับผู้ชายที่มาคนเดียวอ่ะคือมีแต่คนบ่นว่า
หาห้องยากมากครับ
ผู้ชายที่มาคนเดียวอาจจะต้องแบบว่าจับมือเพื่อนกันมานิดนึง
หาเพื่อนผู้ชายแล้วก็มาจองห้องคู่กัน
ประมาณเราก็มีเคสตัวอย่างของเพื่อนเราแต่เราไม่ได้เจอเองนะทุกคน
อืม ให้เป็นความเสี่ยงแล้วกันว่าอาจจะเจอได้
อย่างเพื่อนของอานี่อ่ะเขาเจอ
อืม
roommate ที่แบบว่าสกปรกมากในห้องก็คือมีแมลงสาบเต็มไปหมดทั้งไมโครเวฟตู้เย็นเขาก็ส่งภาพมาให้พวกเราดูแล้วเราก็แบบ
อืม อู้แมงสาบตัวเล็กๆอ่ะวิ่งจ้อนตู้เย็นก็คือมีศพเว้ยก็คือมีศพเว้ย
ฮะศพ
ศพปีเตอร์
อ๋อปีเตอร์
<laughs> ศพปีเตอร์แบบเรียงรายไปประมาณ10 ตัวอะไรเงี้ยนะ
นี่ก็นึกว่าศพอะไรตกใจหมด
เราอ่ะกลัวแมลงสาบเว้ยนี่ก็จินตนาการโหถ้ากูอยู่นี่กูจะอยู่ได้ไหมพอดีเขาเล่าว่าแบบ
เอา
roommate ไม่สะอาดอะแค่นมทิ้งไว้นมระเบิดตุ้ม
อันนี้เป็นข้อระวัง
ซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอก
ว่ามันเป็นยังไง
แล้วสุดท้ายคือเพื่อนก็ยังย้ายออกไม่ได้เพราะมันแบบมีสัญญาใจกัน6
ติดสัญญา
เดือนหรืออะไรเงี้ยนะ
อ๋อใช่ห้องเราอ่ะเป็นสัญญา6 เดือนทุกคนแต่เป็นสัญญาใจนะ
อืม สัญญา
<laughs> คือเราอ่ะวางเงินมัดจำไว้ใช่ป่ะแล้วเราก็อยู่อ่ะ6 เดือน
อืม
ถ้าอยู่ไม่ถึงอ่ะอาจจะโดนยึดมัดจำได้หรือว่า
แต่เราว่าไม่โดนยึดหรอกเราต้องไปหาคนมาสวมแทนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
สมมติถ้าเรามาคนเดียวแล้ว
อืม
เราต้องหา roommate เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
อาจจะต้องมีการปรับตัวกันนิดนึงอ่ะ
เขาจำเป็นต้องย้ายหรือเขากลับไทยหรืออะไรเงี้ย
ก็อาจจะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆ
อืม ใช
ก็อยากให้ทุกคนแบบมาแล้วแบบมีความยืดหยุ่นในตัวเองเผื่อใจและ
่
enjoy กับชีวิต
เราเปลี่ยน roommate ไปประมาณ3 รอบแล้วมัน5 คนได้แล้วอะเนาะตลอดระยะเวลาที่อยู่8
ใช่
เดือนบาง roommate ก็อาจจะแบบนิสัยแบบนึง roommate อีกคนก็อาจจะนิสัยแบบนึงแต่ก็โชคดีที่แบบเราก็เจอคนที่ดีที่น่ารักเนาะ
เราเจอคนที่ดีตลอดก็เลยโอเคนะคะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เรามาสรุปกันดีกว่าว่าจากการที่เรามาอยู่ห้องที่นี่มันเป็นยังไงสำหรับเราอะเราถือว่าที่เนี่ยห้องเนี้ยนะเราว่าค่อนข้างสะดวกสบาย
อ่ะสรุป
location มันค่อนข้างโอเค
อืม
อยู่ใกล้กับเมลเบิร์นเซ็นเตอร์เดินทางสะดวกซื้อของง่ายอุปกรณ์ครัวมีครบแต่ว่าติดอยู่ที่ว่าห้องมันไม่มีแอร์พวกเราขี้ร้อน
อืมอืมอืมสะดวกสะดวก ใช
แล้วก็ห้องไม่มีเครื่องอบผ้ามันทำให้เราต้องไปตากผ้า
่ ใช่ คอนโดมิเนียม ลิฟต์มันมีแค่3
ลิฟต์
ตัวหรือมันมีตัวหนึ่งเสียบ่อยมากเรารอลิฟต์ประมาณ10 นาที
ต้องเผื่อเวลาการขึ้นลงลิฟต์อะแต่ถ้าให้เราเทียบกับตอนที่เราอยู่โฮสเทล กับตอนที่เราอยู่อพาร์ตเมนต์แชร์ร่วมแบบเนี้ยเราชอบอยู่แบบอพาร์ตเมนต์แบบนี้มากกว่าตอนที่เราอยู่
อืม แบบนี้มากกว่า
Flinders Backpacker คือเราอะอยู่ห้องกัน2
อืม
คนแต่ว่าห้องน้ำอะเป็นห้องน้ำรวม
เดินไกลมากเลยนะกว่าจะวนไปถึงห้องน้ำ
คือเดินอ้อม
หนาวมากเลยหนาว
<laughs> เดินหนาวเลย
<laughs> แล้วก็ห้องค่อนข้างแคบ
เปิดประตูมาก็เจอห้องนอนมีโต๊ะเล็กๆโง่ๆอยู่หนึ่งตัวมีแค่นั้นเลยทุกคนไม่
เออ เตียงสองชั้นนะ
ก็เดี๋ยวเราแปะภาพให้ดู
เป่าเราอ่ะ30 นิ้วสองใบ
ก็เต็ม <laughs> เต็มห้องก็คือห้องแคบนะคะทุกคนก็ห้องครั
อืม
วของที่เราอยู่ Flinders Backpacker เป็นครัวรวมครัวใหญ่ที่สามารถทำอาหารร่วมกันได้
อืม อืมเออก็ร่วมกับฝรั่งล้วน มีความเก่ง
แต่ข้อดีคือที่นั่นอ่ะมันมีอาหารเช้าฟรีเป็นแพนเค้กเป็นขนมปังปิ้งเป็น
อืม มีข้าวด้วยนะแบบหมายถึงแบบข้าวไหวอะ
มี ข้าวสารอ่ะ
ข้าวสารเออ
มีข้าวสารมีซีเรียลมีนมอะไรให้เราฟรีกินได้ไม่อั้นประหยัดค่าข้าวมื้อเช้าไป
อืม อืมอยู่โฮสเทลแบบนั้นประหยัดกว่าประมาณ330 2คนต่อ week
175 ต่อคน
อยู่ยาวได้ด้วยนะ
ก็สำหรับใครที่ถ้ามาเป็นคู่แล้วอยากประหยัดอ่ะเราแบบไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องอยู่ห้องที่มัน
อืม อืม
facility เยอะ
แต่บอกตรงๆว่าอึดอัดเราว่าเหมาะกับระยะสั้นมากกว่า
เออ
ที่นี่ก็ผ่อนคลายกว่าเพราะว่าเราก็ยังมีแบบที่ให้เดินบ้างแต่ข้อเสียก็คือเรื่องลิฟต์แล้วก็ราคาสูง
คือบ้านพักที่เมลเบิร์นออสเตรเลียแพงมากทุกคนมันอาจจะไม่ใช่แค่เมลเบิร์นอาจจะเป็นซิดนีย์หรือที่อื่นด้วยแต่
อย่างที่เราเช่าอยู่เนี่ย23,000 บาทต่อเดือนทุกคน
มัน balance กับค่าครองชีพที่นี่คือเหมือนเราหาเงินเพื่อจ่ายค่าบ้านอีกนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ค่าบ้านอย่างแพงแพงแพ่งมากแต่ว่า
ใช มันมีอะไรถูกๆบ้างไหม
มีทุกคนก็คือคอร์ส Future Skill ไงล่ะคือ
ฮะคอร์ส Future Skill ถูกกว่าค่าบ้านอีกเหรอ
เพราะว่าใส่โค้ด BeruArny Channel มันจะได้ราคาที่แบบถูกมากทุกคนสำหรับใครที่อยากเรียนออนไลน์มันมีคอร์สเยอะแยะมากมายทั้งเรียนภาษาอังกฤษทั้งคอร์ส
แล้วเรา
business ร้องเพลงการวาดรูปมันมีทุกอย่างเลยที่เป็นทักษะ
ครบทุก skill เลยเหรอ
มีทุก skill ก็เราเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกันมาก่อนทุกคน
อืม
ข้อดีของการเรียนคอร์สออนไลน์ของ Future Skill มันจะได้ใบ certificate มาเพื่อที่จะรับรองว่าเราเรียนจริงเว้ย เราได้ใบ certificate นี้มาใช่ปะสามารถที่จะเอาไปยื่นวีซ่าเพื่อทำให้วีซ่าผ่านได้ง่ายขึ้นได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ฮะ
มันทำให้เป็นการรับรองว่าเราเคยเรียนภาษาที่ประเทศไทยมาก่อน
อ่า มีหน้าล่ะวีซ่าเธอถึงผ่านง่ายไงตอนแรกนี่ว่าเนี่ยวีซ่าไม่น่าจะผ่านแล้ว
มันเป็นเพราะว่าเราผ่านการเรียนมานานมากทุกคน
อืม
เราไม่ได้เรียนภาษาไม่ได้เรียนอะไรมาก่อน
เป็นถึง 10 ปีเลยนะแบบรีบไปลงคอร์ส Future Skill เลยได้ใบ cer มาด่วนๆก็รีบส่งให้พี่
ส่ง
agent เลยเว้ยเพราะพี่ agent บอกเนี่ยต้องมีใบ cer นะ
มันจะทำให้ผ่านง่ายขึ้นก็ฝากไว้ถ้าใครที่แบบว่าสนใจนะคะ
เออ ฝากไว้
เอาโค้ดช่องเราไปกรอกได้นะทุกคน
เดี๋ยวเรามีรายละเอียดหลังคลิปให้ด้วยสรุปกันเถอะว่ายังไงที่นี่
ถ้าให้สรุปการที่เรามาพักที่นี่กับพักที่ประเทศไทยอะยังไงที่ไทยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วทุกคนมันแน่นอน
ที่ไทยจะอยู่ถึงบ้านพ่อบ้านแม่บ้านตัวเองสบายกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นที่ของเราเนาะ
ถ้าเรามาอยู่ที่นี่ฝากว่าการปรับตัวสำคัญมากการ
อืม ยืดหยุ่น
แล้วก็การเตรียมเงินเพื่อที่จะเอาไว้มัดจำไว้บอนค่าห้องก็สำคัญเตรียมตัวกันมาให้พอถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะมาปรึกษา
อืม อืม อืม
สามารถคอมเมนต์มาสอบถามพวกเราได้ส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะทุกคน
yes อืม ใช
ก็พิมพ์คอมเมนต์มาอธิบายให้ทุกคนฟังกันได้เนาะพวกเราก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะพยายามที่จะตอบทุกคอมเมนต์
่ ใช
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปเรามาถึงตรงนี้นะคะหวังว่าคลิปของพวกเราจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนที่เตรียมตัวที่จะบินมาที่นี่โชคดีนะ
่ ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปเพิ่มอยู่เรื่อยๆ
ใช่ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวที่โรงเรียนรีวิวการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้กับห้องเราด้วยนะทุกคน
กดแชร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็ฝาก IG ของพวกเรา2คนด้วยนะคะเราจะมีการโพสต์รูปเกี่ยวกับ การเที่ยวการเรียนการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ สามารถเข้าไปดูได้นะ บ๊ายบาย นี่นะคะพวกเราเรียนคอร์สนี้เลยนะคะ ของเว็บไซต์ Future Skill เรียนคอร์ส Office English กับ Business English เป็นคอร์สที่เราเรียนทบทวนบทเรียนก่อนที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียนะคะ แถมยังได้ใบ certificate นำไปยื่นกับการขอวีซ่าของออสเตรเลียได้ง่ายขึ้นด้วยนะ เป็นการรับรองว่าเราเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยก่อนที่จะบินไปจริงนะคะสำหรับเว็บไซต์ Future Skill เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มคอร์สออนไลน์ที่มีทุกทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้าน Marketing กราฟิก ครีเอทีฟ การสร้างเว็บไซต์ การเขียนโปรแกรม ทักษะทางด้านธุรกิจ มีครบจบในที่เดียว เราเรียนแล้วรู้สึกคุ้มค่ามาก คือจะเรียนเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้ manage ได้เองเลย เรียนทบทวนซ้ำกี่รอบกี่รอบก็ได้นะคะ เพื่อนๆยังสามารถเรียนผ่านคอมพิวเตอร์มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ แถมเรียนจบเนี่ยก็ยังได้ใบ certificate นะคะ สามารถนำไปการันตียื่นสมัครงานเป็น portfolio หรือว่ายื่นประกอบวีซ่าเรียนต่อต่างประเทศแบบพวกเราก็ได้นะ บอกเลยว่าผ่านฉลุยไปเลย เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะเรียนแบบพวกเรานะคะ เรามีโค้ดส่วนลดเฉพาะของช่อง BeruArny Channel ด้วยนะ ลดได้ทุกคอร์สใน Future Skill เลย คอร์สละ 100 บาท บอกเลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะพัฒนาตัวเองแบบเต็มรูปแบบอย่างต่อเนื่องนะคะ Future Skill เนี่ยเขามีแพ็กเกจแบบบุฟเฟ่เหมาจ่ายรายปี จะเรียนคอร์สไหนเรียนทักษะไหนก็ได้ เราเรียนแล้วรู้สึกคุ้มค่ามาก เรียนจบไปหลายคอร์สแล้วด้วยนะ โค้ดส่วนลดเฉพาะของช่อง BeruArny Channel ลดไปเลยแบบจุกๆ 50%เฉลี่ยหารตกเหลือวันละ10 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลิงก์คอร์สและส่วนลดจะอยู่ที่ใต้ description box และก็คอมเมนต์ในคลิป YouTube คลิปนี้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งที่ช่อง BeruArny Channel ด้วยนะคะ